สวัสดีค่ะ พบกับมิตซูรถสวย by เซลอูนะคะ วันนี้เซลอูมีรถกระบะเมกะแคปนะคะ มาให้ลูกเพจทุกๆท่านนะคะ ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะมาดูชุดแต่งนะคะ มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก่อนจะไปชมนะคะ เซลอูฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของเซลอูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าชุดแต่งนี้นะคะ จะสวยงามและจะดูสปอร์ตขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ชมกันค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถกระบะแคปนะคะ เป็นรถตัวเตี้ยนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะคะ ท่านไหนมองหารถกระบะนะคะ แคปตัวเตี้ยนะคะ แต่งหล่อๆมาชมเพจนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเขาได้ใส่ชุดแต่งของ VICTOR นั่นเองค่ะ มาชมกันว่าคันนี้ VICTOR นะคะเขาใส่อะไรกันบ้าง ด้านหน้าเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ชุดแต่งของเขานะคะ กระจังหน้านะคะเขาได้ดัดแปลงดีไซน์ใหม่นะคะ ดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ และระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ระบายความร้อนนะ การดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะเป็นซี่นะคะ ลงมาแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตนั่นเองค่ะ และตัดแถบสีแดงสีส้ม และก็กระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ เพื่อให้ดูสวยงามสปอร์ตสปอร์ตนั่นเองค่ะและคันนี้นะคะโลโก้ Mitsubishi เดิมๆเป็นสีโครเมียมนะคะ ก็ได้ดัดแปลงเป็นสีแดงนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แต่ท่านไหนไม่ชอบสีแดงนะคะ ก็สามารถแจ้งเซลล์อูได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำโครเมียม สีแดงสีไหนก็แจ้งมาได้เลยนะคะ เราจัดให้ลูกเพจได้เลยนะคะ และถัดมาค่ะสำหรับสเกิร์ตนะคะ ชุดแต่งด้านล่างนะคะ ใส่แล้วดูใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็ดูสปอร์ตกว่าเดิมด้วยนะคะ ชุดแต่งของ VICTOR เขามาเป็นเซตเลยนะคะ เซตเขาแบบติดตั้งแล้วดูดีแล้วก็ดูสวยงามมากเลยนะคะ มาพร้อมกับแถบสีแดงนะคะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับสเกิร์ตของคุณลูกค้านั่นเองค่ะ ใส่แล้วแบบดูหล่อมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันต่อเลยค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะรถรุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นล้อกระทะนะคะ แต่ว่าเราได้แต่งล้อแม็กนะคะ มาให้ลูกเพจได้ชมกันสำหรับแม็กนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้ด้วยนะคะ แต่แม็กที่เราแต่งมานะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กของคอสมิกนะคะ เป็นลายไทเทนะคะ สีเงาเงาแบบนี้เลยนะคะ และแม็กก็จะเป็นแม็กแบบห้าก้านเลยนะคะ และท่านไหนนะคะอยากได้หมุดนะคะตรงนี้นะคะก็สามารถเลือกสีได้เช่นกันค่ะ และก็คาลิปเปอร์ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ ให้เข้ากับล้อแม็กของคุณลูกค้าเลยค่ะ และสำหรับด้านข้างนะคะ เราได้ติดตั้งเป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างใส่ไปให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตนะคะ ให้ดูสวยงามนะคะ มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และเข้ากันมากเลยนะคะ กับกันกระแทกด้านข้างที่ได้ใส่มานะคะ ตัดแถบสีแดงนะคะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตดูสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนะคะสำหรับด้านหลังนะ ดูสวยงามมากเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ชุดแต่งของเขานะคะ ดีไซน์ออกมานะคะ ดูใหญ่แล้วก็ดูแข็งแรง แล้วก็ดูสวยงามมากเลยนะคะ การดีไซน์นะคะของเขาก็จะเป็นตัดแถบสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีแถบสีแดงมาด้วยนะคะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้รถคุณลูกค้านั่นเองค่ะ โดยรวมแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเซลล์อู๋พาชมรอบคันแล้วชุดแต่งดูสวยงามเข้ากันมากเลยใช่ไหมคะ และเดี๋ยวเซลล์อูจะพาชมด้านในนิดนึงนะคะ ว่าด้านในรุ่นนี้นะสเปคออปชั่นเขามาครบเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ออปชั่นเขาดีมากสำหรับรุ่นนี้นะคะ การดีไซน์ในห้องโดยสารนะคะ สวยงามแล้วก็หรูหรามากเลยนะคะสำหรับรถที่เป็นกระบะแคปนะคะ ตัวเตี้ยตัวเริ่มต้นนะเขาใส่จอมาให้ด้วยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ accessory ต่างๆนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้ก็ได้นะคะ และสามารถเปิดแคปได้ด้วยนะคะ ด้านในเขาดูกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่มองหารถกระบะแคปนะคะ ตัวเตี้ยนะคะ ไปแต่งซิ่งหรือว่าเอาไปใช้งานนะคะ ก็สามารถทักหาเซลล์อูได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า นะคะ หรือว่าทักเพจเซลล์อูมาได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งให้ถึงที่เลยค่ะ และต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีไฟแนนซ์บริการถึงที่ด้วยนะคะ ชุดแต่งของเรานะคะ บอกเลยว่ามีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ อย่าลืมทักมาสอบถามกันได้นะคะ หรือว่าท่านไหนอยากแนะนำเซลล์อูนะคะ หรืออยากแต่งแบบไหนก็ลองทักมาสอบถามกันดูก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลล์อูขอลาไปก่อนกับรถแต่งหล่อๆคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ